เขาให้ F มา 30 แล้วก็ให้ อัตราเร็วคลื่นมานะเท่ากับ 60 เมตรต่อวินาที จุด 2 จุดบนคลื่นซึ่งห่างกัน 3.5 เมตร จะมีเฟสต่างกันเท่าไหร่ เฟสก็คือมุมใช่ไหม คือมุมเฟส นะเพราะเรารู้ว่า นะสิ่งที่เรารู้ก็คือถ้า 300
60
เดี๋ยว 360 องศาเนี่ยเฟสต่างกันเท่าไหร่ เอ้ยไม่ใช่ระยะห่างกันเท่าไหร่
พาย
ระยะห่างกันแลมด้าถูกต้องไหม
พาย
ทันไหมทันไหม
อืม
หรืออ้าวเขาให้มาเป็นพาย หรือ2พายเราแปลง360เป็น2พาย มันจะห่างกันแลมด้าถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นเราต้องหาแลมด้ามาข้อนี้ ใช่ป่ะ เพราะนั้นเราหาแลมด้าจากอะไรแลมด้าเท่ากับ v ส่วน f เท่ากับอะไร60ส่วน
สาม
30เท่ากับ2เมตรนั่นเอง นะเพราะแลมด้าอ่ะ จากตรงนี้ แลมด้าเท่ากับ2เมตรจนมาถึงไอ้ตรงเนี้ย แลมด้าเป็น2เมตรความยาวคลื่น นะเป็น2เมตร เขาบอกว่าจุด2จุดบนคลื่นซึ่งห่างกัน 3.5 เมตร จะมีเฟสต่างกันเท่าไหร่ 3.5 เมตรเนี่ยไปละมาถึงประมาณไหนอ่ะ นี่อันนี้เป็น1ใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวครู มันต้องเลยไปอีกอ่ะใช่ไหม 3.5 ก็ไปสุดนี่เลยอ่ะ นี่เลย 3.5 ไปต่ออีกนะนี่ใช่ป่ะ ใช่ไหมไปต่อพอมาถึงข้างล่างพอดีเลยเนี่ยอ่ะครูวาดรูป มันจะมาถึงไอ้ข้างล่างพอดีถูกต้องไหม ใช่ป่ะ
ใช่
อุ้ยอันนี้ตอบเลยนี่ถ้าเขียนภาพได้เนี่ยตอบเลยห่างกันเท่าไหร่ เท่าไหร่เนี่ย
2.5
กี่พาย กี่พายกี่พาย
2.5พายแล้วค่ะ
อันนี้คือ1พาย ใช่ไหม อันนี้คือ2พาย ใช่ไหม
3พายจุดห้า
อันนี้ก็จะเป็นเท่าไหร่
3พาย
3พายเพราะฉะนั้นมันก็คือ 3.5 พายนั่นเอง นะ 3.5 พายนั่นเองหรือจะใช้สูตรได้ไหม นะ หรือจะใช้สูตร จริงๆแล้วอันนี้นี่มันไม่ใช่เดลต้า F นะนี่ ความถี่ มันไม่น่าจะใช่ มันน่าจะเป็น F เฉยๆเดลต้า F อ๋อความถี่ใช่กรณีที่มีความถี่2อัน อ่ะอันนี้คือใช้สูตร จริงๆแล้วเนี่ย F คูณกับ V มันเป็นอะไร
เอ เป็นลำดับ
ไอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ F คูณกับ lambda เป็นอะไรเป็น V ใช่ไหม
เป็นความรู้
อันนี้เป็นสูตรเลยแหละอ่ะโอเค ถ้าจะใช้สูตรเนี่ยเราจะเทียบมันตัวอย่างเนี่ย เราจะเทียบยังไงเอา สูตรนี้มันมาได้ยังไงเนี่ยสูตรเนี้ย มันมาได้ยังไง นะ ก็คือมันมาจากตัวนี้แหละ นะถ้าเป็น เดลต้า x จะเป็นเท่าไหร่ ถ้าเป็นมุมเฟสใดๆเดี๋ยวนะ แล้วมันจะได้ว่าเดลต้า x จะเท่ากับ แลมดาส่วน2พายคูณกับเดลต้าเฟส ลองใช้สูตรสินะ ลองใช้สูตรหรือเดลต้าเฟสเท่ากับ2พายอะไร2พาย เดลต้า x ทันไหม ส่วนด้วยอะไร
แลมดา
ส่วนด้วยแลมดา อ่ะ2พาย คูณกับ 3.5 ใช่ไหม2พายคูณกับ 3.5 ส่วนด้วยอะไร
สอง
ส่วนด้วย2 2ตัด2ก็ตอบ
3.5
3.5 พายเพราะฉะนั้นสูตรข้อนี้ใช้สูตรนี้ไม่สูตรนี้ไม่เอา มันดูแล้วมันปวดหัว เอานี่แหละ เอานี่แหละเพราะฉะนั้นข้อนี้เราจะได้สูตรนี้ขึ้นมา เอาไปใช้ตลอดเลยนะ ถ้าจะหาความต่างเฟส ถ้าจะหาความต่างเฟส นะ หา เฟสต่างกันเท่าไหร่เนี่ยเราใช้เดลต้าเฟสเท่ากับ นะ ความต่างเฟสจะเท่ากับ2พาย นะ เดลต้า x ก็คือระยะห่างที่บอกว่า 3.5 นี่แหละ 3.5 เมตรนี่แหละ นะส่วนด้วย แลมดาหรือหนังสือบางเล่มเขาแปลงแลมดาเป็นอะไร เขาแปลงแลมดาเป็นv ส่วน f ไง เข้าใจไหม นะ เพราะฉะนั้น นะ อีกสูตรหนึ่งมันก็คือ2พายเดลต้า x นะ คูณกับอะไร f ส่วนด้วย
F
v นี่อันเดียวกันอันเดียวกัน เพราะฉะนั้นสูตรนี้เรานำไปใช้ได้เลย เธอต้องเจอแน่นอนนะต้องเจอแน่นอนสูตรนี้ได้ใช้แน่นอน อ่ะโอเค นะ วันนี้ก็ พอแค่นี้ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอเคโอเคโอเค ไปเดี๋ยวครูปิดเลย